Isuzu All New D-Max X Series สีแดงหายาก คันนี้รถสวยสภาพป้ายแดงออกรถ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาชมกันครับ
Te estaba buscando por la calle gritando, eso me está matando. Oh no. Te estaba buscando por la calle gritando, como un loco tomando. Es que yo sin ti y tú sin mí.
สวัสดีครับ ผมคิว SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมมาวันนี้จะพามาชมรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ 1 คัน เป็นสุดยอดไฮไลท์เลยก็ว่าได้สำหรับเจ้า Isuzu All New D-Max X Series สีแดงคันนี้เลยครับ นี่นะครับ สีหายากนะครับผมแล้วก็เป็นรถไมล์น้อยด้วย คันนี้เลขไมล์ 60,000 กว่ากิโลเมตร เท่านั้นเองนะครับ โอ้โห รถสวยสภาพเดิมโรงงานกริปนะครับ ใครกำลังมองหารถไปใช้งานและอยากได้ตัวท็อปที่สุดอยู่ต้อง X Series คันนี้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็ป้ายแดงนะครับ ออกใหม่เกือบ 900,000 บาทนะครับ แต่วันนี้ SOMYONG CARCENTER ขอขายเพียง 599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่คือราคาเงินสดนะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเลย ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบจัดให้ครบครับ มาเดี๋ยวคิวพามาชมว่า X Series 4 ประตูสีแดงคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ บอกก่อนว่าสีนี้จะหายากนะครับผมเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเลือกสีขาวนะครับ สีบรอนซ์เงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คันนี้ได้สีแดงไปเลยค่อนข้างที่จะฉ่ำสวยงามมาก X Series แน่นอน ชุดแต่งรอบคันโดดเด่นมากครับ นี่ลิ้นหน้าเขาครบ เขาจะเป็นสีแดงนะครับ คาดสีแดงเห็นไหมคาดสีแดงไปหมดนะครับ ไฟหน้าตัวท็อปสุดตากล้องมาซูมดูไฟหน้าครับ นี่คือไฟหน้าตัวท็อปสุดของ X Series นะครับผมจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์และ LED และจะมีลายคาดแบบนี้นะครับ นี่คือ X Series แท้แน่นอนนะครับ มาดูกันที่ตัวด้านข้างต่อครับ ตัวด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดแต่งด้านข้าง ครบไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กตรงรุ่นเขายางนะครับ ติดมากับเจ้าของเก่าคิวจะเปลี่ยนยางให้ใหม่ 4 เส้นเลยนะครับ มาดูกันที่ภายในนะครับ มาเลย จัดไป X Series นะครับ ดู interior ก่อนเลย เห็นไหมสีแดงปรับกระจกไฟฟ้าครับ สตาร์ทติดง่ายเพราะรถเดิมนิ่งเงียบนะครับ ประหยัดน้ำมันโคตรๆรุ่นนี้ เลขไมล์ครับ 64,906 กิโลเมตรนะครับ ไมล์โคตรน้อยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction ตัวท็อปนะครับ ผมปรับเปลี่ยนเพลงได้นะครับ เอานิ้วกดได้หมดเลยนะครับ เครื่องเสียง ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเสียงตรงรุ่น นะครับเห็นไหม X Series เนี่ยเขาจะติดไว้ทุกจุดเลยว่าเป็น X Series เกียร์นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์6 สปีดเรียบร้อยนะครับครบ เป็นไงนะครับรถนิ่งเงียบใครชอบนะครับจัดไป ดูเบาะหลังต่อ รถพึ่งเข้านะครับแต่สภาพสวยกริบ คันนี้เป็นรถสภาพนางฟ้านะครับผมมาดูกันที่ด้านหลังต่อรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ด้านหลังไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย LED นะครับไฟเบรก LED แล้วก็ตัวเนี่ยครับชุดแต่งด้านท้ายเนี่ยปกติเราจะเห็นเป็นกันชนใช่ไหมเนี่ยเป็นชุดแต่งเลยนะครับสติ๊กเกอร์คาดครบหมดนะครับนี่คือ X Series 4 ประตูหายากราคาถูกที่สุดในท้องตลาดออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทครับเรามาชมกันต่อที่ภายใต้ฝากระโปรงนี้กันครับมา ฮึบนี่นะครับจัดไป ฉ่ำมากคันนี้รถสวยนะครับดูเครื่องเขาก่อนเลย เครื่องยนต์เดิมจากโรงงานไม่ได้ตกแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับเน้นอึดเน้นเหนียวเน้นประหยัดน้ำมันที่สุดตัวนี้คือ 1,900 ซีซี Blue Power 150 แรงม้านะครับผมเครื่องยนต์เดิมกริบนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างดูง่ายมาก ดูสีเนี่ยน็อตไม่มีการขันนะครับ เนี่ย ดูครับสีเต็มหมดนะครับรถคันนี้เป็นรถสวยนะครับแผ่นเพจดู เนี่ยเห็นไหมซีลยังอยู่ไม่มีการแกะนะครับได้สภาพป้ายแดงไปเลย นะครับ ดูหัวนงหัวน็อตเขาเส้นสายฝากระโปรงเรียบเนียนสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดครับระบบเอก ABS มีมาให้นะครับตัวนี้คิวการันตีเลยนะครับว่ารถเนี่ย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำใดทั้งสิ้นคันนี้เป็นรถสภาพสวยเลขไมล์ 60,000 กว่ากิโลเมตรขายเพียง 599,000 บาทป้ายแดงเกือบ 900,000 ครับประหยัดเงินไปโคตรเยอะเลยใครอยากได้โทร 098-469-6699 ย้ำอีกครั้งนะครับโทร 098-469-6699 น้องคิวรับสายเองครับผมแล้วก็ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทครับจัดไปสุดยอด